ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พฤติกรรมของคนในแต่ละ generation เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะ ก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าหลังจากที่พวกเราเนี่ยนะฮะเจอโควิดกันมาเต็มๆ สอง ปีเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปนั่นก็คือเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะทีนี้เรามาดูกันครับว่าในแต่ละเจนเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างไร เริ่มตั้งแต่เจนแรกเลยนะครับ ก็คือเจน Baby Boomer นั่นเองนะฮะหลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้สูงวัย แต่ mindset เนี่ยเปลี่ยนไปนะกลับกลายเป็นว่ามองหา connection ใหม่ๆเนาะอยากเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วยนะครับแม้กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีที่อาจจะดูแล้วเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเขานะแต่ว่าหลังจากที่เจอโควิดมาแล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องพร้อมรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็มี mindset ที่ว่าเขาไม่อยากจะเป็นภาระของลูกหลานด้วยนะครับ ดังนั้นอย่ามองนะว่าคนกลุ่มนี้เป็น baby boomer แล้วจะเป็นผู้สูงวัยที่ไม่อยากจะทำอะไร ตอนนี้ mindset ของเขาเปลี่ยนแล้วนะครับ พฤติกรรมของเขาก็เปลี่ยนแล้วด้วยเช่นกันนะฮะ เรามาดูกลุ่มที่สองนะฮะ กลุ่มที่สองคือกลุ่ม Gen X นั่นเองนะครับ คนกลุ่มนี้นะ หลายๆคนเขาอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม Sandwich Generation นะ นั่นก็คือหมายความว่าเป็นคนที่อยู่ตรงกลางครับระหว่างหลายๆ generation นะครับ คน Gen X เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้อยู่ในกลุ่มวัยที่กำลังดูแลเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ แล้วก็ดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ เมื่อเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นเนาะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ คนกลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นกลุ่มที่คอยดูแลค่าใช้จ่ายครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำการตลาดนะครับ เจาะกลุ่มคน Gen X เราต้องเน้นทำสินค้าที่มีคุณภาพและราคาสมเหตุสมผลนะฮะ ราคาสมเหตุสมผลเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าราคาถูก มันอาจจะราคาแพงก็ได้นะครับ แต่ต้องซื้อใช้แล้วคุ้มค่า เพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะฮะ มาถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ บางที่อาจจะเรียกว่าเป็น Gen Y นะ แต่ว่าใน report นี้เขาเรียกว่า Gen Millennials นั่นเองนะฮะ คนกลุ่มนี้นะฮะ คือเขาจะมองหาสิ่งที่เรียกว่า work life balance นั่นเองนะครับ เชื่อไหมครับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสนใจที่จะดื่มเครื่องดื่มที่เป็น non alcohol มากขึ้นนะครับ เวลาเขาไปปาร์ตี้ไปอะไรแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เมาแล้ว เขากลับชอบที่จะปาร์ตี้แบบไม่เมา ดังนั้นนะครับ คนกลุ่มนี้นะ เมื่อเขามองถึง work life balance เขาจะไม่ได้มองว่าเขาต้องทำงานหนักๆนะฮะ ใช้ร่างกายให้เปลืองนะ แต่เขากำลังคิดว่าถ้ามีอุปกรณ์ มีโปรแกรม มีเครื่องมืออะไรนะ ที่ทำให้ย่นระยะเวลา ทำให้ทำงานได้ไวขึ้น และประสิทธิภาพดีขึ้น เขาก็จะเลือกสิ่งนั้นนะครับ เรามาดูกลุ่มถัดมาฮะ ก็คือกลุ่ม Gen Z นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่รักการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อในเรื่องของ long life learning นะฮะ ดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มองถึงการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักแล้วนะฮะ แต่ก็คิดว่าเขาสามารถที่จะเรียนรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็คนกลุ่มนี้นะมองว่า เขาไม่จำเป็นที่ต้องมีแค่อาชีพเดียว แต่เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะมีงานได้มากกว่าหนึ่งที่อาจจะเป็น สอง หรือ สาม ที่ก็ได้นะครับ ด้วยอุปกรณ์ด้วยวิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำให้เขาทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะครับ มาถึง gen สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ gen ที่ชื่อว่า Alpha นั่นเองนะฮะ gen นี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น generation โควิดนะเพราะว่าเป็นกลุ่ม gen ที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงโควิดนั่นเองนะฮะ gen นี้จะเจอกับการที่จะต้องเรียนหนังสือออนไลน์นะฮะอย่างที่เราอาจจะเห็น ดังนั้นคนกลุ่มนี้ครับก็จะพร้อมที่จะปรับตัวนะแล้วก็เจอกับเทคโนโลยีเกิดมาก็เจอเทคโนโลยีต่างๆมากมายแล้วนะครับข้อดีก็คือว่าเขาจะเท่าทันเทคโนโลยีนะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าคนกลุ่มนี้ครับมีโอกาสเป็นซึมเศร้าได้มากกว่ากลุ่มอื่นๆถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับกลุ่มนี้นะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างต้องโฟกัสและก็เอาใจใส่มากพอสมควรเลยนะครับ จาก report นี้นะครับก็ทำให้เราเข้าใจคนในหลายๆ gen มากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักการตลาดนะเมื่อคุณเข้าใจแล้วคุณก็จะได้รู้นะครับว่าเราควรจะทำอะไรอย่างไรกับแต่ละกลุ่มแต่ละวัยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ